สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
อืม โมกกระแดง ปากกระแดง ว่าเป็นคนนะดู แรงแรง อืม โมกกระแดง ปากกระแดง ว่าเป็นคนนะดู แรงแรง
นอนเน่งจัง
อืม
จูบเลยไปจ้ะ
อยู่แล้ว อืม
<laughs>
อืม
น้องเลยที่
มาแล่มาแล่มกแดงมาด่ะ
น่ารักมาก
น่ารัก
น่ารัก
อืม ได้ดูอยู่
น่าดูจัง นางนิ่งเลยน้องเบ้า ตรวจรักน้องเบ้าไหม
รักแต่เพื่อไม่รักเลย
เออ ตรวจรักน้องเบ้าถึงน้องเบ้ารักตรวจไหม
รักแล้วลูกนะ
เออน่ารักจัง
ไม่ดูจังเลย
เอาเล่เด้อ เล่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  เล่ทำหน้านะ
อย่าเป็นแม่ลูกนะ อยู่ให้สวยมันนางงาม
อืม
เออ ไม่รู้ข้างมา ไปอย่างหน้ามาเป็นคนลูกนะ ให้เป็นลูกปลานะ
โอ้
ให้เป็นคนจึงมาเป็นแม่แมว
ให้เกิดเป็นคนนะ
ให้เกิดเป็นคนอายุมันหลังงามหน้าลูกนะ เกิดมา ไปปรำหมด
ไม่ปรำนะมันกว้างเลย โกรธเลยมันโกรธเลย
เออ ให้เป็นคนลูกนะอย่าดื้อนะ เออไม่ดูควังมัน
มันรู้บ้างเว้ย
เออแล้วอยู่แล้วมันพูดไม่ได้เลย ดูฟังเลยไม่ฟัง
ทำตาออกเลยนะ
เออน้ำตาออกก็ดูจัง ไม่ทราบไม่ได้เลยกัน
จูบน้องบ้าวไหม
เออ บอก
อี
เออ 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 แม่ ไอ้เลี้ยว
เดี๋ยวน่ารักจังนะ
เออ
น่ารักจังน้องบ้าว
ไอ้ดู